วันนี้เปิด G ไปมั่วจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวที่ไหน ยังไงก็รบกวนฝากติดตาม รับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ
ทางเขื่อนนะครับ มันจะออกไปทางถนนใหญ่ ออกมาจากทางซอยหน้าบ้านผมนี่เองนะครับตะกี้หลบหมา <laughs> หมาที่บ้านมันจะวิ่งตามนะครับ อืม ก็ คิดถึงน้องหมานะครับแต่เราก็ มีติดตรงติดกล้องไว้อยู่นะครับแต่ก็เห็นอยู่ดี ไปกันสองคันครับ ไปกันกับแฟนผมเองนะครับนะแฟนผมออกหน้าไปก่อน ไปรับออกหน้ากัน นี่นะตรงไป อ่า นี่ครับ ไปสองคัน วันแรกเราจะไปพักที่ไหนไปถึงที่ไหนเดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันนะครับ ว่าพวกเราจะเดินทางครั้งนี้เป็นยังไง จะสนุกแค่ไหนแล้วก็จะ ระทึก หรือมีวิวสวยๆให้พวกเราชมยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ พวกเรา สองคนนะครับ แล้วก็ครอบครัวเปิด G ไปมั่วกันทุกคนนะครับ อ่าอันนี้ก็ออกมาทางถนนใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับ ตัดภาพไปกันเลย นี่เวลาก็น่าจะบ่ายแล้ว ขับรถทำนั่นทำนี่นะครับ ก็น่าจะช้าหน่อย ก็ไปกันต่อครับ ขับกันไปเรื่อยๆร้อยเดียวครับ
เอ้า ก็ว่าสั่งแนวมาปิดโซ่รถให้เขาบ่ได้สั่ง
ตั้งแต่ปิดแล้วอ๋อมันส่งออกบ่
บอกอีกแล้วบ่
เออ มันส่งออกเลย
โอ้ยากเนาะวะ
ห้าบาทตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเห็นสูงอยู่นะ
พี่
เรื่องเขาสิบอกวิธีเบิ่งคันเห็นอยู่นะ
มันมันมันเขา
คันเห็นอยู่ก็คือแสดงว่ายังได้อยู่
แล้วมันแตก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 อยู่นั่นที
อืม เพราะถ้ามันน่ะเหี่ยวไปเลยอะไม่เห็นหรอกแสดงว่า สวยงามแล้ว
แต่เคียงขึ้นมาหน่อยนึงก็ดีเด้เขาขี่พอดี นี่ มันคือเหลียแล้ววะ มันจะมีว่าปิดอันนี้เลยวะ กรุงเทพมหานคร
ตอนนี้เป็นเวลา
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่สิบห้าจะห้าทุ่มแล้วนะครับ
คือ
เราก็จะออกเวลานี้แหละครับ ก็ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตก เย่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ รินๆ น่าจะตกแค่อยู่อุดรนี่แหละครับ เพราะตอนนี้อยู่อุดร
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายมอง อะไรพลุงพลัง
นี่ก็เป็นแหนมเนือง ไปฝากนะครับ โอ้โหเต็ม
ตรงนี้ก็ ลีลาหน่อยนะครับ ก็เก็บดงเก็บของนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ให้โอเค แล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เวลานี้ ก็มี ไหว้พระ นะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้คุ้มครองเรานะครับ เวลาเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็กลับบ้านอย่างสะดวกเดินทาง ไปง่ายมาง่ายนะครับ อันนี้ก็ปอยก็กำลัง ขอพรอยู่เหมือนกันนะครับ จบจากนี้นะครับ เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ
ตลอดเลยขอขาตั้ง เราก็จะมุ่งหน้านะครับไปทาง <laughs> ไม่ใช่มุ่งเน้นนะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ ก็จะไปทางหนองบัวลำพู แล้วก็ศรีบุญเรือง ชุมแพ ชัยภูมิ ด่านขุนทด แล้วก็หักขวาออกไปทาง สระบุรีครับ เออ ใช่ ผ่านปากช่องอยู่แล้ว
จากชัยภูมิไปปากช่องมัน
อืม
จากปากช่องไป แกงคอยห้าสิบเจ็ดโล
อืม ไป
เดี๋ยวไปมาแล้ว จะดับ
ไป ค่อยไปนะครับ ฝนมันตก ถนนมันลื่นครับ ถนนมันลื่น ถนนมันลื่นครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็นทางที่ อันตรายอยู่นะครับ เพราะว่าเราขับตอนกลางคืนแล้วมันก็มีไฟเป็นช่วงๆหรอกครับ แต่มันเป็นทางโค้ง ไม่รู้ว่าฝนมันตก แล้วมันเพิ่งแห้งหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ตกนะครับ เพราะว่าที่โน่นเพิ่งตกมาอุดรนะครับ นี่ก็เข้าเขตหนองบัวลำพูแล้วครับ เออปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวไปจอดกินมาม่ากันดีกว่าครับ รู้สึกว่าหิวข้าว
ตามได้ได้เสียบนะ
อืม เออว่าก่อนมาก็ไปกิน อะไรจิ้มจุ่ม ชาดงชาบู <laughs> ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็นอนไม่หลับ แล้วก็ดีดขับรถกันยาวๆไปเลย แช่กันยาวๆ แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกก็ร้อยโลนะครับร้อยโลแล้วก็พักแล้วนะครับ ร้อยโลแล้วก็พักไป นี่ออกซ้ายไปทางนี้ครับ
แล้วซ้าย
เออ ออกซ้ายไป
จำได้ละ
โอเค ถ้าออกขวานะมันจะไปออก ทางนากลางนะครับ
กลับบ้านเรา
นากลางเอราวัณครับ ทางโน้น
บ้านเรา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่เราได้อะไรมาบ้าง
โจ๊กหมู กับ
โจ๊กหมู โจ๊กหมู
ไข่ตุ๋น
ครับ เอา
แล้วก็เอ็มร้อยกาแฟ
เลยครับ นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนครึ่งครับ
เป็นเวลากินข้าวของเรา
เออ อะไรโจ๊กกันเนี่ย โจ๊กเจ็ดสิบเอ็ด นี่
เอาไปส่วนกัน กินซอย กินช่วยหน่อยนะ
ใช่หรือเปล่า
ถ้ามันบ่เบิดมันก็เบิดแล้วมันหิว เอาขึ้นเลยเองสั่น ล่นล่นล่น ล่นบอก กว่าจะไปได้ <laughs> ลำอยู่นั่นแหละ โอ้ทางบ่นี่ เออเออย่อ ย่า อ๋ออ๋อถนนถนน หนาวจังเลย เจอฝนแล้วเข้าเซเว่น หนาวอยู่ดิ เสื้อสามตัวเลยเด้
เลี้ยวซ้ายไปชัยภูมิครับผม อีกไปอีกไฟแดงเหมือนว่าใช่เขียว สับสน นี่ถ้าขวาก็ไปหล่มสักนะครับ ทางมันจะเป็นน้ำหนาวนะครับ ทางขวามือ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย นี่คืออำเภอชุมแพชุมแพ ทางนี้ละถูกต้องละ นี่ครับ ชัยภูมิอีกร้อยโล
เอา ชัยภูมิอีกเจ็ดโลเจ้า เขาไม่เติมนะ เขาเหลืออยู่ ไปเติมปั๊ม โอ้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 หมวกกันน็อกค่ะ โอ้ ทางนี้ขี่ดีสบายมากเลยชอบชอบ ตอนนี้กี่ทุ่มโมงกี่ยามแล้วเนี่ย จกจกโทรศัพท์เราดูนาฬิกาหน่อย ตีสี่ยัง ตีสามห้าสิบเจ็ดโอ้โห ตั้งเวลาไว้โคตรเป๊ะ บอกถึงชัยภูมิตีสี่ แต่ตอนนี้มือชาละ โอเค เราเราไปแวะปั๊มอีกใช่ไหม โอเค งั้น เออ เติมน้ำมันก่อนเลย เขายังไม่เติมหรอก โอ้ ขี่แช่มายาวๆร้อยร้อยโลไหม
เก้าสิบสามโล
เออเก้าสิบสาม โอเค เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ปั๊มก็แล้วกันนะ โอ้ เสียงอ่อยๆละ เสียงเหมือนง่วงนอน มันได้
อันนี้อยู่ที่ไหนนะ
ปตทขาเข้าชัยภูมิ
ชัยภูมิครับ
นี่คือที่นอนของฉัน
อีกกิโลวะจะถึงแก่งคอยวะ
สองร้อยสิบเจ็ดโล จากนี่ไปปากช่องร้อยเจ็ดสิบโล
นี่ครับเห็นไหม
ใช่ไหมวะ
นี่ไป สถานีคุณไปแก่งคอย
ร้อยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโลจากนี่ไปปากช่อง
ขับต่อไป มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
มุ่งหน้าทางเหนือและเลี้ยวซ้าย
โอเคอีกหนึ่งสองร้อยยี่สิบโล นะ นี่ก็พักรถกันอยู่นะครับตีสี่แล้วนะครับออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน
ห้าทุ่ม
ประมาณห้าทุ่มไหมห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มเกือบเอ้ย
ห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนนี่
เออห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเพราะว่าเราลีลา
ประมาณนี้ครับ
มัวแต่ลำ
อืม ยาวเลย
เฮ้ยหิวข้าว
อืมนี่ก็กำลังเปลี่ยน แบตเตอรี่กันอยู่นะครับนั่งพักกันอยู่ยุงโคตรเยอะเลยครับ
กรุณาพกกอย
เตรียมน้ำมันเตรียมถังละสบาย
เปียกอกหักเธอเหรอ โซกปรกวะนี่
มาครับเราต้องแกะ เอา เปิดระบายก่อนนะครับ โอ้ยให้มันหายร้อนก่อน เขาขี่มาตะกี้ร้อยโล เพิ่งมาพักมัน เปื้อนนะ แต่คันนี้ก็ แกะแล้วครับ รอไปกันครับ ระวังเหรอ
มันก็จะเจ๊
กลัวฝนตกอ่ะ
ไม่ตกพยากรณ์อากาศดูมาแล้วเรียบร้อย พยากรณ์อากาศต่อไปให้ฟังอยู่ บางเวลา บูเสียงยังดีคือเก่า สองคันค่ะ
Mountains towering again in your mind. Aren't they the hardest ones to climb? Darling, look how far we've come simply by taking it one step at a time.
น่าน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งสี่สี่สิบโลนะ รถเยอะ